นี่
ฟ้าหนาวเย็น แต่เราไม่หวั่น ผ่านคืนหนาวนี้ด้วยกันเรื่อยไป ฟ้าหนาวเย็น แต่เราอุ่นใจ รักเรายังอยู่
แต่ละมื้อ พอดีเขาช่างมาเปลี่ยนอัน เฮ็ดห้องน้ำพี่น้อง รื้อห้องน้ำ กับเปลี่ยนอัน สิเปลี่ยนเครื่องซักผ้าใหม่ นี่เบิ่ง นี่ นี่ รื้อออกหมด กับฝ้า สิเปลี่ยนกระเบื้อง กระเบื้องในห้องน้ำ กระเบื้องพื้น กระเบื้องข้างฝานี่ นี่ เปลี่ยนโถชักโครกใหม่ เปลี่ยนซิงค์ เปลี่ยนเฮ็ดชั้นเก็บเครื่องซักผ้าเอาไว้ตรงนี้ นี่ ก็เลยยาก บ่ได้ไป บ่ค่อยได้เข้าป่าเลยพี่น้อง ไปก็บ่มีเวลาหลาย ปิดเทอมลูกอีก ต้องเฝ้าบ้านไว้ก่อนน่ะพี่น้อง เผื่อช่างเขาต้องการอีหยังจากเฮาเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แม่นิดก็พามาเข้าป่าเห็ดอีกแล้วพี่น้อง มาหมุนป่าเห็ดกัน หลังจากที่มื้อนั้น ที่รอบที่แล้วแม่นิดมาจอบไว้เนาะ ที่ว่าเห็นดอกตุ้มๆ ดอกตุ้มๆ ตุปุติปิอยู่นะ ก็เลยสิมาจอบ แต่ว่ามีคู่แข่งอีกแล้วจ้ะพี่น้อง อุตส่าห์มาเวลานี้ ตอนนี้ก็ 5 โมง 5 โมงแลงเด้อพี่น้อง นี่ อุตส่าห์มาเวลานี้ก็ยังมีคู่แข่งอยู่ ซุมเก่าพี่น้อง ซุมที่มื้อนั้นที่แม่นิดเจอมื้อนั้น แต่ว่าอันแม่นิดก็มาจอบเบิ่งอันเห็ดที่ว่าตุปุตุปิที่แม่นิดถ่ายไว้เนาะ มันก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใด แต่ว่าซุมนี่เขาก็มา เขาก็เห็นคือกันนั่นแหละพี่น้อง เขาก็เลยมามื้อนี้อีก มาตำอีกเวลาเดียวกันอีกจ้ะพี่น้อง โอ้ย สิหมานหรือบ่หมานก็ตามมาเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ฟ้าวเก็บก่อน มีคู่แข่งมาแล้ว ได้ยินแต่เสียง หม่องจุ่มนั่นที่ว่าคลิปที่แล้วแม่นิดมาถ่ายนั่น ก็ยังน้อยๆ อยู่ แถมมีเวลาน้อยนิดเด้มื้อนี้ บ่ได้ย่างไกลดอก อยู่เลาะตามนี่ล่ะ พุ้น มีแต่น้อยๆ ทั้งนั้น นี่พี่น้อง นี่ไต่มอดนี่ นี่ ตรงปุ่มนั่นหลายหลายเป็นร้อยๆ ดอกพุ้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าน้อย เอาบ่ได้ แม่นิดก็ไปเลือกเอาอันใหญ่เติบมานะ นี่ นี่ คนมาพี้แล้ว ซุมเก่า ซุมมื้อนั่น ซุมมื้อนั่นพี่น้อง จำได้ มีเด็กน้อยผู้หนึ่ง เด็กน้อยผู้ชาย แล้วก็พ่อเขา แล้วก็ยายเขานี่ล่ะ พี่น้อง พี่น้อง เวลาน้อยนิด คือถ้าบ่มามันก็ยังคาใจอยู่นะพี่น้อง อุ้ย หนาม เห็นบ่พี่น้อง นี่ ขออนุญาตบ่ได้ใช้มีดเด้อ ฟ้าวพี่น้อง ฟ้าว ฟ้าว นี่ นี่เขาก็ยังบ่เห็นคือกันแล้วว่ะ มันก็มีมุมใดที่เขาบ่เข้าคือกัน นี่ อึบ ตอนนี้ แต่ว่านางกะพุ่งมาตรงฝั่งนั้นเด้พี่น้อง สงสัยนางคงสิได้ตรงนั้นนะ เห็นแม่ใหญ่นั่นลาวย่าง ลาวย่าง นี่พี่น้อง มันหลายแต่รุ่นจังซี้ นี่ รุ่นแบบนี้หลาย เผิ้งขาลายหนึ่งดอก อึ๊บ นี่พี่น้อง แตก 5 โมง 40 แล้ว สิได้กลับแล้วเด้ เวลาหน่อยคัก เดี๋ยวลูกกับผัวก็สิกลับบ้าน โอ้ย ย่างวนจุ่มนี่ก็กลับแล้ว บ่มีเวลาอีหลีพี่น้อง บ่มีเวลาเด้ ถึงมีเวลาก็บ่ มันบ่ได้ไปป่าอื่นน่ะพี่น้อง ก็เลยคิดว่ามาตรงนี้ มันใกล้ ย่างใกล้ สิบ่ได้เสียเวลาย่างหลายหั้นนะ ไปป่าอื่นมันต้องย่างไกล ก็มื้อนี้ก็มีเวลาแค่ 40 นาที 45 นาที เพราะว่าช่วงนี้เป็นปิดเทอมอะ เด็กน้อยอยู่บ้าน แล้วก็ช่างมาเฮ็ดห้องน้ำ ได้ล่ะ เห็นแวบๆ ช่างเขามาเฮ็ดห้องน้ำ เฮาก็ต้องเฝ้าบ้านนะเนาะพี่น้อง เพื่อเพิ่นต้องการนั่นต้องการนี่นะ ก็เลยบ่ได้ โอ้ย ไปพี่น้องกลับบ้าน ได้ส่ำนี่ล่ะ ได้แกงถ้วยหนึ่งพี่น้อง เฮ้ย ดอกใหญ่ก็ได้หลายดอกอยู่ แต่ส่วนมากมันจะมีแต่ดอกตุ้มๆ จุ่มๆ พี่น้อง เวลาก็หมดแล้ว เวลาก็หมด มื้อหนึ่ง แต่ละมื้อแต่ละเดย์ของแม่นิดนี่ก็ยุ่งยากอยู่กับลูก กับช่าง ช่างเขามารีโนเวทห้องน้ำใหม่ ก็เลยบ่ว่าง ตื่นมาคนมาแล่นออกกำลังกาย สำรวจล้อรถก่อน โอเค จ้าพี่น้อง คลิปนี้แม่นิดก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้แม่นิดนำเด้อพี่น้องจ้า จะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย พบกันใหม่จ้า กลับบ้าน